สิ่งที่เปลี่ยนครูคือเปลี่ยนใจครูจากเดิมที่เป็นคนจะลาออกอยู่แล้วพอมาเจอโครงการนี้ว้าวประทับใจมากโอ้โหมีอยู่เหรอโครงการแบบนี้ตัวคุณครูเองเนี่ยเป็นคนที่ทำโครงการมามากก็ไม่เคยเจอโครงการอะไรที่มีคุณค่ามากดังนั้นโครงการนี้ได้มาเปลี่ยนใจครูเปลี่ยนความคิดครูที่เออฉันแก่แล้วฉันคงไม่ต้องอะไรเยอะหรอกเปลี่ยนต้องมากระฉับกระเฉงตัวเองต้องมาสร้างความสดใสไม่มาคอยนอยตัวเองว่าเออเราแก่แล้วไม่ต้องทำอะไรแหละเดี๋ยวให้น้องๆก็ทำไปเปลี่ยนวิธีการสอนของครูด้วยแล้วครูจะตื่นเต้นมากเลยทุกครั้งที่ได้ทำชั่วโมงสุขจริงหนอคุณครูที่มีอายุอย่างนี้สามารถสร้างความสุขให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้สิ่งที่ครูภูมิใจมากเลยก็คือตัวเด็กนักเรียนเขาก็เปลี่ยนแปลงค่ะในชั่วโมงสุขจริงหนอเด็กๆก็จะมาเล่ากันนะคะว่าครูคะครูครับเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรบ้างครูประทับใจมากเลยมีเด็กอยู่คนหนึ่งมาบอกว่าครูครับครูครับผมมาสารภาพบาปเอ้าบาปอะไรลูกแต่ก่อนผมเป็นคนชอบฆ่าสัตว์วันโกนก็ไม่ละวันพระก็ไม่เว้นเขาบอกว่าเขามาขอบคุณโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากเป็นเด็กที่ชอบฆ่าสัตว์ไม่ชอบช่วยพ่อแม่ทำงานไม่เป็นระเบียบดังนั้นอยากจะขอเชิญชวนครูทุกท่านที่มีจิตวิญญาณของความเป็นคุณครูรักเด็กนักเรียนให้เขามีการเปลี่ยนแปลงเรามาเปลี่ยนความคิดกันนะคะเพื่อให้นักเรียนนั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูและก็เป็นคนดีในสังคมมานะคะเชิญชวนสมัครเข้าโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้ารับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ